คือพ้นจากราชการ ส่วนระหว่างทางก็ว่ากันไปนะครับ การพัฒนาอะไรต่างๆ ข้อสังเกตนะครับ อยากจะเรียนว่าโดยประสบการณ์ที่ที่เป็นผอเขตในงานบริหารบุคคล ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะครับ ผมเป็นผู้บริหารผอเขตตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด มานี่ก็สิบกว่าปี ก็ไม่ได้ทำได้ถูกทุกเรื่องนะครับ บางเรื่องมันมีการเปลี่ยนแปลง เราอาจจะไม่รอบรู้ไม่รอบคอบ เอ่อ เรื่องของการ บรรจุแต่งตั้งนี่ผมว่าประเด็นแรกสรรหาสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดที่เจอคือคุณสมบัติ คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามานี่แหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่าจากกรณีที่ ที่มีคำวินิจฉัยศาลปกครอง จะเห็นได้ว่าหลายเรื่องที่ต้องเพิกถอนคำสั่งหรือยกเลิกแก้ไขต่างๆ เนื่องมาจาก ประเด็นที่เริ่มต้นที่กระดุมเม็ดแรก นะครับ เราจะต้องไปเจอแน่ๆแล้วครับ กลับไปนี้ผมว่าท่านเจอแน่ๆเลยคือวสิบหก วสิบหก จะเข้ามาแล้วการสรรหาคนเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ค่อนข้างจะหลากหลาย เพราะว่าผู้ที่จะมายื่นใบสมัครกับเรามาต่างทิศต่างทาง แต่ละเขตก็อาจจะมีเอกสารหลักฐานแตกต่างกันหรือเหมือนกัน บางคนมาคนละโรงเรียนก็คนละอย่างอีกแหละสัญญาต่างๆที่ลง แล้วคุณสมบัติต่างๆนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าเคยมีเหมือนกันนะครับ ที่บรรจุวสิบหกไปแล้วก็ต้องมาเพิกถอนภายหลัง เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งแรกนะครับ อันนี้เฉพาะ เฉพาะง่ายๆนะครับ แต่ที่เจอจริงๆค่อนข้างจะมีปัญหาตอนผมอยู่ที่สระบุรีเขตหนึ่ง สามสิบแปดโครงเล็บสอง การที่จะเปลี่ยนสายงานหรือจาก พูดง่ายๆก็คือ การนับเกื้อกูลอะไรต่างๆ ไม่รู้วอมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ กฎหมายคงไม่ลงลึกแต่ได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญเช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ถ้าเราดูในข้อตัวบทกฎหมายการทำงานบุคคล สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรอบรู้รอบคอบและก็ระมัดระวังนะครับ โอกาสพลาดอาจจะมีแต่คิดว่าน้อยนะครับ ถ้าเราถ้าเราดูดีๆ ทีนี้เมื่อวานนี้ข้อคิดผมอยากจะให้พวกเรา เก็บไปคิดและอย่าหลงอย่าลืมนะครับ วันนี้ท่านรองเลขาธิการท่านได้พูดกับพวกเราว่า บางทีเราไว้ใจแต่เราก็ อย่าวางใจนะครับ เราไม่บอกว่าใครดีไม่ดีถูกไม่ถูกผิดไม่ผิด แต่โดยประสบการณ์ผมเองอยู่มาทั้งหมด สี่เขตพื้นที่การศึกษานะครับ มีปราจีน สระบุรี โคราชเขตสาม และตอนนี้ก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่โคราชเขตหนึ่ง วิธีคิดการทำงาน ในกลุ่มบริหารบุคคลแต่ละแต่ละท่านแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน เนื่องมาจากความเคยชิน หรือว่าการปฏิบัติงานแล้วยังไม่เกิดปัญหาก็ นำหลักนั้นมาใช้ นั้นเวลาเราไปอยู่กับเขาท่านอาจจะต้องไปอยู่เขตใดเขตหนึ่งที่ประสบการณ์เดิมที่ท่านอยู่เขตพื้นที่การศึกษาอยู่แล้วตอนเป็นรองไปอยู่เขตใหม่อาจจะมีรูปแบบวิธีคิดต่างกัน เพราะฉะนั้นการบริหารบุคคลก็จึงเป็นงานสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องเอ่อเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะประสานคนได้ รัฐศาสตร์ท่านก็ต้องใช้นะครับ อันนี้สำคัญมากต้องต้องฝากบอกพวกเรา ทีนี้ ในประเด็นที่ผมพูดถึงข้อปัญหาเมื่อวานนี้นะครับ สรรหาบรรจุแต่งตั้งเรื่องการย้ายครับ ผมเอาเคสจริงๆเลยนะ เดี๋ยวท่านไปก็เหมือนกันแล้วครับท่านไปตรงนี้ ท่านก็จะเจอเรื่องของการย้าย การย้ายตอนนี้กำลังทำหลักเกณฑ์ใหม่ แต่ผมพูดหลักเกณฑ์ที่ที่เพิ่งย้ายกันไปเนี่ยของผมมีปัญหานะครับที่เขตคำว่าปัญหาคือส่วนใหญ่แล้วปัญหาของการย้ายที่ผมเจอ หนึ่งหลักเกณฑ์ที่ที่คณะกรรมการหรือคณะกรรมการกลั่นกรองได้ ได้ให้คะแนนน่ะ ท่านอย่าลืมนะครับ หลายท่านทำงานบริหารบุคคลบางตัวชี้วัดองค์ประกอบเป็นลักษณะของดุลพินิจ ตรงนี้นะครับสำคัญมากดุลพินิจ มันอยู่ที่แต่ละเขตจะดำเนินการนะ แต่อย่างไรก็ตามครับดุลพินิจนี่นี่ผมผมให้ข้อคิดนิดนึงเคยมีหนังสือหารือเนี่ยที่เขตนี่แหละโคราชเขตหนึ่งเนี่ย ทำหนังสือหารือไปที่สปทเรื่องของการพิจารณาตัวชี้วัดท่านเห็น สามจุดสี่ ไหมเรื่องของนักเรียน ลดนักเรียนเพิ่ม ตรงนี้เป็นประเด็นมากครับแม้แต่เอกสารหลักฐานบางครั้งเวลาเราอ่านกรอบการพิจารณา ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นคือความไม่ชัดเจนแต่ละอกสแต่ละเขตบางครั้งตัวเดียวกันแต่ตีความไม่เหมือนกัน ก็มีคำถามว่าเอาทำไมอยู่เขตนู้นถึงได้คะแนนทำไมเขตนี้ไม่ให้คะแนน ผมเรียนว่าตามที่เข้าใจตอนนี้ที่หารือไปนะครับ การพิจารณาต่างๆนั้นถ้าสปทแจ้งว่าเป็นอำนาจของเขต แล้วก็คณะกรรมการกลั่นกรองแล้วก็อกคสเราก็ต้องพิจารณาไปตามนั้นเพราะฉะนั้นแต่ละเขตบางส่วนมันอาจจะไปเหมือนกันไม่ได้เพราะเวลาการพิจารณาเราไม่สามารถที่จะไปดูเขาพิจารณาได้ แต่ก็ต้องยืนอยู่บนหลักของธรรมาภิบาลและก็ความเท่าเทียมอันนี้สปทก็กำชับมาครับในเรื่องของการบริหารงานบุคคลอันนี้ต้องเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนในกรอบของบริหารงานบุคคลก็คือจากที่ท่านรองเลขาธิการได้นำเรียนพวกเราเมื่อวานนี้ ข้อประเด็นเรื่องเลื่อนเงินเดือน ผมจำได้นะครับผมขอเล่าให้ฟังเลยครั้งหนึ่งท่านรองอดีตรองเลขาอดีตเลขาธิการของเราท่านอำพรพินสาท่านเคยถามในที่ประชุมผอเขต สองร้อยสี่สิบห้าเขตว่า มีเขตไหนที่ดำเนินการเลื่อนเงินเดือน เป็นแบบอย่างได้ ยกมือ ท่านว่ามีใครยกมือไหมครับ พอเขตทั้งทุกเขตไม่เราก็ไม่ยกมือเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าไอ้ที่เราดำเนินการแล้วมันจะเป็นแบบอย่างได้เพราะว่าหลายๆอย่างนะครับผมเรียนเมื่อวานนี้ เรื่องเงินเดือนก็มีปัญหาฟ้องศาลปกครองเนาะเพราะฉะนั้นแต่ผมยึดหลักอย่างเดียวครับท่านจะเป็นผอเขต เขาก็เรียกว่าเป็นอำนาจผู้บังคับบัญชาแต่ต้องยืนอยู่บนหลัก นะครับให้ได้แล้วก็มีเหตุมีผลผมเคยถูกฟ้องศาลปกครองเอาเรื่องจริงมาเล่าเรื่องเงินเดือนนี่แหละครับ ที่พูดให้ฟังท่านอาจจะเจอ เมื่อปีตอนผมอยู่ที่ปราจีนบุรีมันเกิดเคสอย่างนี้ปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าโดนฟ้องศาลปกครอง คือยุคนั้นเป็นช่วงของกสจเข้ามา กสจเข้ามาแต่คือเห็นชอบอย่างเดียวแต่การพิจารณาเงินเดือนของครูนะที่ผมโดนฟ้องศาลปกครอง โรงเรียน ประเมินเสร็จแล้วไม่แจ้งติดประกาศ เมื่อวานนี้มีมีท่านวิทยากรท่านพูดอยู่พอไม่ติดประกาศมันมีเคสว่าผู้บริหารโรงเรียนกับ ครูคนนี้ข้อเท็จจริงคือไม่ถูกกัน นะครับพอไม่ประกาศว่าได้ผลประเมินดีดีมากดีเด่น มันก็เป็นกรณีที่เขามา พอเลื่อนเงินเดือนกลายเป็นคนนี้ได้เลื่อนเงินเดือนระดับ ดีมาก ได้แค่ ศูนย์จุดห้า ทั้งปีได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า แทนที่จะได้ ศูนย์จุดห้า กับหนึ่งไม่ถึงดีเด่น เขาก็ร้องศาลปกครองว่าไม่ประกาศเพื่อเขาจะได้แจ้งหรือว่าไม่แจ้งผลก็จะได้บอกว่าที่คะแนนเขาหายไปมันน่าจะได้ในส่วนไหนส่วนไหนส่วนไหน นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้คือพอฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็ขอหลักฐานทั้งหมดในการแจ้ง สรุปว่าหาไม่เจอครับไม่มีการแจ้งผลประเมินเมื่อเขาไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกลายเป็นศาลปกครองสั่งว่า ให้ประเมินใหม่ และแจ้งผล ให้ประเมินและแจ้งผลใหม่ ทีนี้เคสเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้คนร้องก็เกษียณพอดี เกษียณในปีนั้นแหละ ผู้บริหารก็เกษียณพอดี เกษียณพร้อมกัน แล้วก็เรื่องร้องค้างกันอยู่ เอ่อแล้วตอนที่ร้องศาลปกครองฟ้องถึงกสจในฐานะ พิจารณาให้ความเห็นชอบก็โดนกสจผู้ว่าเป็นประธานนะครับสองผมเป็นผอ.เขต ผมก็โดนในฐานะเซ็นคำสั่งเลื่อนเงินเดือน สามศึกษาธิการจังหวัดก็ถูกฟ้องในฐานะผมปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดผมโดนสองอย่างนะครับตอนนั้น เพราะนั้นตรงนี้ก็จึงต้องกลับไปดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอน พอช่วงระหว่างดำเนินการก็จะมี ตั้งศึกษาธิการจังหวัดพอดี ศึกษาธิการจังหวัดก็มาคุยกับผมว่า ประเมินแล้วเลื่อนเงินเดือนให้สองขั้นเลยได้ไหม ผมก็เลยถามว่าแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนให้เราในเมื่อ ผ่านไปแล้ว ดูดีๆนะครับศาลเขาจะดูที่สาระสำคัญเขาให้ประเมินใหม่เขาไม่ได้บอกว่าให้ประเมินได้เท่าไหร่ แต่การประเมินใหม่เราก็ต้อง ตั้งผู้ประเมิน ก็ต้องให้เป็นผู้รักษาการประเมินตามร่องรอยที่มีแล้วก็แจ้งผลสุดท้ายก็แจ้งไปตามนั้นนะครับแล้วก็ให้เขาเซ็นทราบก็ประเมินได้เท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่มีเงินไม่มีตังค์ นะครับส่วนหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ร้องอะไรต่อนะครับเพราะนั้นนำเรียนว่าในเรื่องของสิ่งที่ใกล้ตัวเราบางครั้งมันก็ผูกพันที่ตัวเราเช่นกันในฐานะเป็นผอ.เขตเซ็นอะไรไปอะไรเกี่ยวข้องกับงานมหาบุคคลจะเกี่ยวท่านหมดเพราะนั้นวันนี้พวกเรา ผ่านการคัดกรองมาแล้วจากพันเหลือร้อยจากร้อยเหลือห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับแต่ งานจริงๆที่อยู่ต่อหน้าเราก็คือท่านจะเป็นตัวจริงที่ขึ้นเวทีแล้วนะครับผมเชื่อว่าท่านมีประสบการณ์หลายคนเป็นรองมาแล้วสี่ปีห้าปีสามปีก็มีท่านผมถือว่าท่านมีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของมหาบุคคลที่ผมเอาเคสที่ผมเจอนะมานำเรียนพวกเราให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเป็นอย่างนี้จริงๆในเรื่องของการสรรหาบรรจุแต่งตั้งจนกระทั่งว่าออกจากราชการอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้น ผมจะเรียนพวกเรานะครับจากที่ฟังท่านรองเลขาเมื่อวานนี้ ท่านพูดถึงว่าอย่าใช้ลางสังหรณ์เนี่ยผมชอบมากเลย นะครับอย่าไปใช้ลางสังหรณ์หรือจะไปคิดว่าน่าจะน่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะไม่ได้หรือบางอย่างจะไปใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่ได้เช่นกัน นะครับยืนโดยหลักเกณฑ์ แต่สิ่งที่ท่านต้องอาจจะไปเจอนะครับอย่างท่านเจออยู่แล้วเนี่ย ที่ผมเรียนตอนต้นก็คือเวลาทำงานบริหารบุคคลเนี่ยเราไปอยู่แต่ละเขตวิธีการทำงานไม่เหมือนกันหรอกครับ เอาเป็นว่าถ้าหากเราไม่มั่นใจอะไรก็ตาม สอบถามหรือแม้แต่การหารือก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเจ้าของหลักเกณฑ์ไม่ใช่เราก็จะมีกกสมีสปทต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของ เอ่อ เรื่องในการที่เรา จะต้องดำเนินการเมื่อวานนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอเสริมก็คือเรื่องของ เอ ไอ ผมเห็นทุกท่านในวันนี้ถือว่าเป็นผอ.เขตยุคใหม่นะครับท่านใช้ไอทงไอทีพุทปัดพุทปัดเรียบร้อยนี่คือการที่เรามีศักยภาพเป็นผู้นำในยุคใหม่ก็คิดว่าตรงนี้นะครับท่านจะไปเสริมให้เขตให้โรงเรียนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับก็ต้องฝากพวกเราว่าในช่วงของการที่เราต้องมาพัฒนาร่วมกัน ถึงแม้เราจะแยกเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้าแต่ทุกคนเป็นทีมเดียวกันเพราะสวทเรามีวันทีมนะครับวันทีม พี่เลี้ยงที่อยู่กับพวกเราทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์กับความรู้ผมก็มองคนละอย่างเราเอาเคสมาแก้ปัญหานะครับถ้าเป็นผอ.เขตคงไม่ใช่ไปอ่านหนังสือแล้วตอนนี้ ความรู้ไปอ่านตรงไหนก็ได้แต่เคสที่เราเจอเคสเดียวกันก็ยังแก้ไม่เหมือนกันด้วยซ้ำไป เคสเดียวกันก็แก้ไม่เหมือนกันนะครับต่างคนต่างจิตต่างใจอันนี้ก็ต้องเรียนพวกเราทีนี้เวลาเราไป อยู่เขตพื้นที่การศึกษา อาจจะนอกเรื่องนิดนึงเมื่อวานนี้ไม่รู้ทาง ตอนเย็นท่านไปละลายพฤติกรรมเขาพูดหรือเปล่า นะครับ ผมก็เลยนั่งคุยที่โต๊ะอาหารว่า เวลาท่านจะเป็นผอ.เขตคนที่จะช่วยท่านบริหารทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นคนหรืออะไรก็ตาม รองผอ.เขตเราเคยเป็นอยู่แล้ว ผมก็เลยแซวนะครับว่าบ่อยครั้งนะครับบางทีเดี๋ยวท่านไปเจอสนามจริง เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยบางที พอรองอยู่ไม่ค่อยกล้าไปหารอง มาหาผอ.เขต มีนะครับ ผมก็เลยถามว่าอ๋อทำไมไม่ไปหาผอ.เขตเออไปหาท่านรองล่ะ บางคนก็บอกกลัวท่านรองดุอ้าวแล้วทำไมไม่กลัวผอ.เขตเออก็แปลกนะครับผมก็พยายามย้ำว่า รองผอเขต เวลาท่านไปเจอนะหลักหนึ่งก็คือรองผอเขตก็ปฏิบัติราชการแทนเวลาเรามอบไม่ใช่ผอเขตปฏิบัติราชการแทนรองนะครับผมก็พยายามจะทำความเข้าใจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ว่าไปหารองก่อนให้รองเขาดูแล้วบางทีบอกเอาไปหาผอเขตก่อนผอเขตสั่งยังไงรองจะได้ตามนั้นเอ้ยไม่ไม่ใช่นะครับมันต้องรับผิดชอบร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันนะครับทีนี้ย้อนนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาอาจจะไม่ครบตามชั่วโมงนะ ท่านครับ ได้ข้อคิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านวิทยากรมาแล้วขออภัยนะครับผมจะได้รีบจบภายในสองนาที <laughs> คือ เอ่อ ไปเจออย่างนี้ครับ ถ้าท่านไปที่เขตนะ ผมไปเจองานบริหารบุคคลที่ผมก็งงเหมือนกัน มันมีเรื่องเข้ามานี่เวลาในกลุ่มมอบหมายกัน ถ้าเป็นเรื่องหลักๆสำคัญสำคัญ ท่านดูนะครับถ้าเป็นเรื่องหลักสำคัญเนี่ย เวลาเขาตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบให้ดูดีๆนะครับ ไม่ควรจะไปตั้งพนักงานราชการที่ทำงานอยู่ในกลุ่มบริหารบุคคลทำงานสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายสิทธิ์ต่างๆอันนี้ต้องระวังผมเจอแล้วนะครับพอเรื่องของศาลปกครองเข้ามาฟ้องร้องเข้ามาเขาก็ผ่านเรื่องก่อนที่จะไปถึงนิติกรอะไรก็ตามเนี่ย เป็น ธุรการบันทึกเสนอ นะครับแล้วข้อเท็จจริงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีท่านต้องระวังนะครับการมันเรียกเขาเรียกว่าความพร้อมรับผิด ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะฉะนั้นการจะให้มอบหมายใครต้องมั่นใจว่าคนนั้นมีความรู้ความสามารถมีความพร้อมถูกคนถูกงาน แล้วการบันทึกข้อเท็จจริงต่างๆ ผมเองก็ก็พยายามกำชับนะครับว่าเวลาเจ้าหน้าที่เสนอข้อเท็จจริงเนี่ย ให้มันจริงแล้วก็ย้ำให้ได้ว่าเจ้าของนั้น ตรวจสอบแล้วถูกต้องครบถ้วนหรือไม่อย่างไรไม่ใช่ลอยๆมาแล้วก็โปรดพิจารณาไม่ได้นะครับสร้างทางเลือกต้องสร้างให้เรานั้นรองเขตที่อยู่กับเราก็ต้องสร้างทางเลือกให้เราด้วยในการเสนอความคิดเห็นโดยเฉพาะงานบริหารบุคคล จะยังไงก็ให้เขาเสนอมามันจะได้เป็นร่องรอยถ้าเจอแต่ว่าโปรดพิจารณารองก็บอกโปรดพิจารณาโดยไม่รู้พิจารณาอะไร ระวังนะครับเพราะว่าผมเคยไปประชุมแล้วก็ขอย้ำนิดนึง ท่านดร.พรพินัสสาแล้วครับท่านพูดบนเวทีวันเดียวกันที่ท่านถาม เอ่อเวลาเราเซ็นอะไรไปในฐานะผอ.เขตนะ ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆอย่าลืมว่าการพิจารณาเรามันต้องอยู่บนกรอบของตัว กฎหมายระเบียบ ถ้าในบันทึก เสนอให้เราพิจารณาอนุมัติอนุญาตอะไรก็ตามถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับข้อเสนอข้อกฎหมายมา ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเราสั่งไปแล้วถ้าถูกก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าผิดมันจะกลายเป็นว่าเราพิจารณาโดยไม่ดูตัวระเบียบกฎหมาย ตรงนี้ก็เป็นข้อบกพร่องของเราเองครับในโอกาสนี้ต้องเรียนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่นำเรียนท่านบริหารบุคคลที่ฟังเมื่อวานนี้และผมนำเรียนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสิทธิ์ของคนต้องระมัดระวังดูแลอันนี้ต้องสื่อสารให้ถูกต้องชัดเจนนะครับแล้วก็คงจะมีโอกาสพบพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข้อคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับท่านอาจจะต้องไปเจอหน้างานขอบคุณมากครับสวัสดีครับ